คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายนะครับ โดยท่า Barbell Step Up นะครับ จะบริหารกลุ่มกล้ามเนื้อ ช่วงขานะครับเป็นหลักนะครับอาจจะเป็นช่วง lower body นะครับ กล้ามเนื้อใช้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อ quadriceps นะครับต้นขาด้านหน้า hip flexor สะโพกนะครับ gluteus ก้นนะครับ ซึ่งท่านี้จะคล้ายๆกับลักษณะการก้าวขึ้นบันไดหรือการก้าวขึ้นสิ่งของนะครับ อุปกรณ์ใช้ก็จะมี step นะครับบาร์เบลถ้าที่บ้านใครไม่มีนะครับก็จะเป็นการก้าวขึ้นบันไดนะครับหรือสิ่งของเช่นเก้าอี้ก็ได้นะครับ โอเคครับลักษณะการยืนจะยืนห่างประมาณครึ่งช่วงเท้านะครับห่างจากสิ่งของนะครับหรือ step นะครับโดยจะเริ่มจากการก้าวนะครับ เท้าไหนก่อนก็ได้นะครับโอเค สมมุติขวาขึ้นนะครับ ซ้ายขึ้นแล้วก็ขวาลงนะครับแล้วก็ซ้ายลงนะครับ เท้าไหนขึ้นก่อนนะครับเท้านั้นจะลงก่อนนะครับ ยืนตัวตรงนะครับเกร็งหน้าท้อง ออกแรงหายใจออกนะครับผ่อนให้หายใจเข้าโดยการขึ้นหายใจออกนะครับ ลงหายใจเข้านะครับเริ่มจากช้าๆก่อนนะครับ ก้าวขึ้นใช้แรงจากเท้าที่ก้าวขึ้นนะครับถีบตัวอีก ขึ้นมานะครับ เท้าที่ขึ้นก่อนถีบขึ้นถีบขึ้นมานะครับ เกร็งหน้าท้องนะครับ หายใจออกครับลงหายใจเข้าช้าๆนะครับ เราพยายามยกเข่าให้สูงขึ้นไว้นะครับ ให้สูงประมาณสะโพกนะครับ ถ้าเรายกยกเข่าไม่สูงอ่ะจะเกิดการสะดุดนะครับหรือว่าเตะสิ่งของได้ จำนวนครั้งนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ สามถึงสี่ เซตนะครับพอครบ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งแล้วเราก็จะเปลี่ยนข้างได้เลยนะครับ เริ่มจากซ้ายขึ้นก่อนครับซ้ายขึ้นขึ้น ซ้ายลงขวาลงครับ การใช้แรงนะครับ โดยใช้แรงจากข้างซ้ายนะครับถีบตัวขึ้นมา แล้วก็ข้างซ้ายลงเพื่อ support ครับ ขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าครับผม